ปลาดุกเหรอปลาดุกเหรอไม่รู้ดิพี่ปลาดุกเหรอปลาดุกเหรอ
เดินตัดหน้าเฉย
โอ้พี่มันคุดอ่ะมันใหญ่มันคุดโอ้โหไม่ตัวสองโลเนี่ย
เลิกคุยเลย
ฮะ
โม้แล้วเลิกคุยเลยเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้ก็มีทริป ตกปลาที่บ่อปลาเบญจพรรณแถวรังสิตปทุมธานีนะครับ ได้ข่าวว่าเพื่อนๆส่งข่าวมาว่า อ่า Rapala Crush City The Jerk กัดดีนะครับก็วันนี้จะตกแนวเท็กซัสแล้วก็ใช้หัวจิกปลายางนะครับ นี่ The Jerk ใส่กับเบ็ด สาม โอ นะครับ โอเค วี เอ็ม ซี เจ็ดสามหนึ่งหก นะครับ แล้ววันนี้เอารอกตัวใหม่มาลองด้วยนี่แบรนด์ใหม่โอกุม่านะครับวันนี้ได้เอามาลองตัวนี้เป็น Okuma Ceymar ODT นะครับ เป็นรอกรุ่นใหม่นะครับตัวนี้เป็น JDM นะครับตัวนี้มีมาให้สอง spool นะมี spool ลึก spool ตื้นนะครับรายละเอียดเดี๋ยวรอติดตามตามเพจลาพาร่าเลยนะครับ ไปเริ่ม สวย โอ้โหติดขอบย่าหน่อย โอเค มาแล้วปลาช่อนโอ้ยใช้ลันโลเหมือนกันเนี่ย น่าจะถึงโลนะถึงโล มาแล้ว ปลาช่อนอ้วนตับ นี่ครับปลาช่อนโอ้โห นี่ เหยื่อ Crush City The Jerk ครับ นี่ โอ้ยปลาช่อนไซโล ไปแล้ว อ้าวไม่อ๋อนู่นนู่นนู่น ยังไม่ค่อยเดินเนี่ยไปแล้ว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 สายไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอเค ส่งไปหน่อย อือหื อุ้ยหลุด <laughs> วัดเบาไปเดียว หลุดซะงั้น โอ้โหไกลครับมันไกลกัดไกลมาก ลักษณะบ่อวันนี้นะครับก็จะเป็นบ่อปลาเบญจพรรณนะครับต่อเท่าที่ดูด้วยสายตาแล้วเนี่ย หลักๆก็น่าจะเป็นปลาสวายนะครับถ้าตอนเช้าๆอย่างเงี้ยปลาสวายค่อนข้างจะขึ้นเยอะนะครับจะแบ่งแยกตามตีจิบเนี่ยก็จะลำบากหน่อย ตอนนี้อาจจะต้องตีสุ่มนะครับเพราะว่าถ้ามัวจ้องปลาช่อนเนี่ยตาลายแน่ๆนะครับตอนนี้เราก็ตี search ไปเรื่อยๆนะครับตีกระจายกระจายนะครับเสียดายตัวเมื่อกี้โอ้โห วัดเบาไปหน่อยมันกินไกลนะครับกินตีไปสุดแขนพอดีแล้วมันกัดเลยนะครับเดี๋ยวตัวต่อไปต้องเน้นๆหน่อยหลุดบ่อยไม่ดี ได้ไซส์อยู่พี่ ว้าว ตัวเป็นโล นี่ เปลี่ยนเหยื่อจาก The Jerk เป็น Suspect กอธรรมดาเลยหางใส่เบาๆกัดดีกว่า ตีสองไม้เอง เจอ Suspect เข้าไปหือนี่นี่นี่ ไม่ทับไม่ได้ส่งเลยนี่ โอ้โหเดี๋ยวเอาเบ็ดออกมาก่อนโอเค มาอีกหนึ่งแล้วครับ เดี๋ยวมีตัวต่อไปแน่ ข้อแตกต่างระหว่างเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชัน JDM คือนะครับถ้าเป็น JDM นะครับ จะแถม spool ตื้นมาอีกหนึ่งใบนะครับก็คือจะได้ spool ลึกแล้วก็ spool ตื้นเลยนะครับ spool ตื้นเนี่ยตื้นแค่ไหนก็ใส่สาย พี อี หนึ่ง ได้แปดสิบห้าเมตรนะครับ นี่ นะครับ ทีนี้ละนะครับใครที่ต้องการตีเหยื่อเบานะครับก็จะ สบายเลยนะครับสามารถถอดเปลี่ยนได้เลยนะครับ โอเค เรามาดูสเปคนะครับนอกจากที่แถม spool หนึ่งลูกแล้วนะครับก็จะดูสเปคของรอกนะครับ ตัวรอก Ceymar ODT นะครับ gear ratio อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง ต่อหนึ่งนะครับซึ่งเป็นความเร็วยอดนิยมของนักตกปลาปัจจุบันนะครับจะใช้งานเขื่อนงานบ่อนะครับจะเดินเท็กซัสตกกระพงนะครับหรือตีชะโดนะครับรอบเจ็ดเนี่ยตอนนี้ก็คือเป็นรอบที่นิยมสุดนะครับรอบที่นิยมที่สุดนะครับ ไม่ได้
จิบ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 ตัวนึง
ใช่เปล่าใช่เปล่า ไหนตรงไหน
ตีดูเดี๋ยวตีดูเดี๋ยวตีดู ตีดู
ตีทับเหยื่อเนี่ยดูดิตีทับเหยื่อไหม ไม่ใช่ปลาช่อนเหรอน่ะฟองๆน่ะ
ปลาดุก ฟองหยาบๆเนี่ยปลาดุกเนี่ย
ปลาดุกเหรอพี่ใช่เหรอ
เออฟองหยาบๆเนี่ยปลาดุก
ปลาดุกเหรอปลาดุกเหรอไม่รู้ดิพี่ปลาดุกเหรอปลาดุกเหรอ
โอ้ยโดนตัดหน้าตายแล้ว
ปลาดุกเหรอก็ตีเบียดไปเลยไงให้รู้ไปเลยไง
โดนตัดหน้าแล้ว ปลาช่อนแล้ว
คุดละ
โดนตัดหน้าเฉย
พี่มันคุดอ่ะ
เฮ้ยปางอยู่ปางอยู่ปางอยู่
อ๋อ อ๋อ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 
ปางอยู่ปางอยู่
มาพี่เดี๋ยวค่อยๆเดี๋ยวก็คายออกมาติดอะไรอ่ะ
ปางอยู่
มันติดอะไรอ่ะ มันใหญ่มันคุดโอ้โหไม่ตัวสองโลเนี่ย
เลิกคุยเลย
ฮะ
โม้แล้วเลิกคุยเลยเนี่ย มันจะช่วยไหมมันโม้ไม่คุยแล้ว
มันติดอะไรอ่ะพี่
อะ
ติดอะไรอ่ะ
อาจจะไปซุกไม้แหละ
เฮ้ยมันใหญ่พี่จริงงัดไม่ขึ้นเลยเมื่อกี้
ใช่เห็นอยู่ เพราะมันกินอยู่ตรงนู้นแต่มันมาคุดตรงนี้
แล้วแม่งแบบไอ้นี่เลยนะเขาเรียกว่าตัวมันไงวะ
มันกินตรงนู้นอ่ะแต่มันมาคุดตรงเนี้ย
โอ้ยปลาช่อนคุดครับ
เดินย้อนก็ได้เลย
แต่มีไซส์ตัวนี้ เราไม่รู้ว่าข้างล่างมีอะไรบ้างนะครับน่าจะเป็นไม้เป็นอะไรสักอย่าง เดี๋ยวรอดูครับ จะออกไม่ออก
มาแล้วเนี่ยนั่นน่ะคลายฟองแล้วคลายฟองแล้ว
ขายฟองมันจะตายทั้งนั้นเลยเด
คลายฟองแล้ว
ปกติใช้ พี อี สอง วันนี้รอกมันแถมสปูนตื้นมาด้วย <laughs> ก็เลยใช้ พี อี ศูนย์จุดแปด โอ้โห ไม่งั้นนะดึงไปแล้วเสียดายปลาครับเสียดายปลา เดี๋ยวขาดไปก็เสียเปล่า รอนิดนึงเผื่อมันจะ ทะลึ่งน้ำขึ้นมา
ดึงเลย
ติดอะไรสักอย่างอ่ะพี่
เดี๋ยวบาดมือ เย้
ตัวสองโลได้อะตายฟรีซะมั้งน่ะเสียดายครับเสียดายมากมันน่าจะมีอุปสรรคอะไรสักอย่างอยู่ใต้น้ำ
เย้ปลาขาดปลาขาด
ประมาทไปหน่อยเรานึกว่าบ่อโล่ง มันน่าจะมีตอหรือมีอะไรครับปลามันเข้าไปคุดอยู่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เหยื่อเราดีสักอย่างไม่ต้องกลัวครับ โดยรวมนะครับรอกตัวนี้นะครับ ball bearing ห้าบวกหนึ่งนะครับก็คือหกลูกนะครับแล้วก็น้ำหนักรอกจะอยู่ที่ นะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้ากรัมนะครับก็เป็นรอกขนาด พอดีมือนะครับน้ำหนักไม่ไม่มากจนเกินไปนะครับ ประจวบกับนะครับตัวนี้น้ำหนักเบรกนะครับอยู่ที่ห้ากิโลนะครับ spool ลึกกับ spool ตื้นมีความแตกต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเป็นสเปคที่ข้างกล่องเขาเขียนมาเลยนะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ โดยรวมนะครับ พี อี หนึ่ง ถ้าเป็นตัว spool ลึกเนี่ยอยู่ที่สามร้อยเมตร หนึ่งจุดห้า อยู่ที่ สองร้อยสิบเมตรนะครับถ้าเป็น พี อี สอง จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเมตร พี อี สาม อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับก็คือเหลือๆนะครับสำหรับมือชะโดนะครับ เหลือๆเลยนะครับ ทีนี้ ถ้าเป็น spool ตื้นอย่างที่บอกนะครับถ้าเป็น พี อี หนึ่ง อยู่แค่แปดสิบห้าเมตรนะครับเราสามารถใส่ ศูนย์จุดแปด ได้หนึ่งร้อยเมตรแล้วก็ ศูนย์จุดหก น่าจะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับตัวนี้แล้วแต่ diameter ของของสาย พี อี ที่เพื่อนๆใช้ด้วยนะครับ โอเคนะครับโดยรวมรอกตัวนี้นะครับสีสันนะครับก็จะเป็นสี เขียวทหารนะครับ แล้วก็ระบบการปรับหน่วงเนี่ยก็คือง่ายๆเลยนะครับ จะมีเก้าเบอร์นะครับก็คือมี ตั้งแต่ min ถึง max เนี่ยเป็นเก้าจุดนะครับสามารถเลือกปรับได้ตามน้ำหนักเหยื่อที่เหมาะสมนะครับแล้วก็ การเปลี่ยน spool นะครับง่ายๆนะครับก็เปิดนะครับแล้วก็หมุนนะครับถอดออกมาได้เลยนะครับนี่ครับแม่เหล็กนะครับมีทั้งหมด แปดจุดนะครับแปดจุดนะครับ ถอดออกมาแค่นี้เองนะครับแล้วก็เปลี่ยน spool แค่นี้แล้วก็ใส่ไป นะครับหมุนคลิกนะครับ นี่รูปลักษณ์ทันสมัยนะครับจับกระชับมือ เก้าโมงอย่างเนี้ย เก้าโมงกว่า
เก้าโมงครึ่ง
มีลมก็ช่องชั่วไม่มีลมนี่ แย่ แต่รู้สึกเลยว่าแดดแม่งแบบเผาอะ เข้าไปติดใต้นี่แล้วอะ อะไรวะเฮ้ย มันกินข้าวโฉมมันวิ่งเข้าใต้เลยอะ มันถกไม่ได้ป่ะ โอ้โหมันต้องอย่างนี้
ไหน
โอ้โหดูดิป่ะ
ไว้
อยู่ปลามันอยู่ป่ะเนี่ย เนี่ยเห็นไหม ดิ้นอยู่เลยเนี่ย ขอบคุณครับป้า ต้องอย่างนี้ ต้องอย่างนี้
เดี๋ยวนะ
โอ้โหเลย
ใต้นี่เป็นโพรงอ่ะ
ใช่ไหม
อยู่ใต้
โอ้นี่เข้าไปใต้ยังไม่สุดเลยป้า โอ้ ปลาช่อนจริงเหรอมันฉลาดอะไรขนาดนี้
มุด
ไม่ใช่มันปกติมันมุดดินมุดอะไรก็เมื่อกี้ก็ทีแล้ว
โอ้เนี่ยกิ่งไม้เลยอ่ะ
กิ่งไม้ใช่ไหมป้า
เนี่ย
ดึงดึงหญ้าขึ้นมาได้ไหมครับ โอ้โหมันเริ่มเลย
โอ้เจ้าสวิง สวิงตัก
เดี๋ยวป้าเดี๋ยว
ตักตูดปลาแล้ว
มันเริ่มเลย ไข่ปลาช่อนมันไม่ฉลาดฉลาดเนี่ย อันนี้เพิ่มหลุดป่ะ
ฮะ
เดี๋ยวปลานี่ออกนะ อืม ท้องนี่
เออเออเออ
โอ้ยป้าป้าตรงนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เอาแล้วเอาแล้ว โอ้โห
โอ้โหดูดิ โอ้โห โอ้โห โอ้ดูดิ ดูตัวมันดิ โอ้ปลามันฉลาดมากฉลาด กินข้างๆเสร็จมุดเข้าเลยดูตัวมันดิ นี่เดี๋ยว gripper ก่อนโอ้ยขอบคุณครับป้า นี่ถ้าไม่มีคนช่วยนี่ลำบากนะ
จริงๆแล้วมันฉลาดมันมีทางมุดเลย เมื่อกี้ก็ตัวเท่านี้แหละแต่มันมุดพี่ต้องใจเย็นเมื่อกี้ไม่น่าดึง
ฮะ โอ้ แม่งเก๋าเกม ดูนี่ดูไซส์มันนี่ โอ้ย โอ้โห นี่ คือ โลกว่า ดูดิ โหแสบมากอ่ะ ลองตียังรอกอ่ะ ตีหน่อยดิโอ้โห ลองหน่อยดีกว่าอัลฟาแน่นอนพี่ ในราคา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แถมสอง spool น่าจะเบากว่าอัลฟาตัวนั้นนะ
ไม่ผอมหรอกน้ำหนักเท่าเดิมนะอยู่บ้านไม่ค่อยได้กินอะไรหรอก
สวายเหรอ
ใส่ตาช่างผมเลยนะ โอ้ลอกใหม่
Ceymar ODT
ใสสวย ครบเซต
ไงบ้างครับความรู้สึกแรกที่ได้ใช้โอกุม่า
ลื่นครับไม้แรกฟู่เลย ลื่นจัดมันยังไม่ชิน ไม้แรกฟู่ แต่ก็ก็ smooth หมอยการตีตะกั่ว เท็กซัสสามกรัม ก็โอเคอยู่นะตี ทำได้ระยะน่าใช้น่าใช้ ราคาไม่แพงด้วยนะราคาเท่าไหร่นะ
สองพันกว่าบาท
โอ้ยสองพันกว่าบาทเองเหรอ
สองแถมสอง spool
โอ้โหเป็นไงล่ะ option เต็ม
JDM ด้วย
เป็น Japan Domestic ด้วย
ตัวนี้นะครับเปิดตัวที่ราคาจำหน่ายนะครับราคาตั้งอยู่ที่ สองพันสองร้อย บาทเท่านั้นนะครับได้สอง spool นะครับตีง่ายๆนะครับเฉพาะ spool แต่งนะครับถ้าเพื่อนๆซื้อลูกละ เจ็ดถึงแปดร้อย แน่นอนนะครับ spool เหลือรอกตัวเท่าไหร่ครับรอกตัวละพันกว่าบาทเองนะครับนะครับ คุ้มมากนะครับโอเค ยังไงก็ฝาก นะครับพิจารณารอก Okuma ODT นะครับสามารถชมได้ตามร้านค้าตกปลาชั้นนำทั่วประเทศไทยนะครับ